เฮ้ยไปยกใส่ถุงมือ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็พามาดูอะไรนะครับ มันคือ มันคือแทนแทนแทนแนวแนวแนวเราวันนี้เราจับตุ๊กแกได้หนึ่งตัวนะครับ
ไปยกมามา
โอ้ตุ๊กแกสีสวยมากเลยครับ นี่ครับตุ๊กแก ห้ามเอาไปโดนปากมันนะครับ เพราะว่าปากมันนี่กัดไม่ปล่อยเลยครับตุ๊กแกเนี่ยห้ามเอามือไปโดนปากมันนะครับ จะวิกัดกับตุ๊กแกก็โดนจับข้างหลังตัวตุ๊กแกครับ นี่ครับ
โจกเอาไปเอาไปยก
นี่ครับ
เอาไปเอาไปยกอยู่ในนี้ก่อน
อันนี้ตัวอาครับตอนนี้ตัวอากำลังจะเล่นกับตุ๊กแกครับเอาตัวอาจูบตุ๊กแกหน่อย จูบเออเอาจับตุ๊กแกดูหน่อยอ่ะจับหางมันอ่ะกลัวไหมกลัวตุ๊กแกไหม
อุ้ย
อุ้ยอะไร อะไร
มันทำใจอ่ะ
อ่ะจับมือจับจับมือตุ๊กแกหน่อยจับมือตุ๊กแกหน่อยจับมือตุ๊กแกหน่อยเออเหนียวไหมเหนียวไหมมือตุ๊กแกเหนียวไหม
เดี๋ยวไปยกไปยกเดียวใจมัน
โอ้ ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ตุ๊กแกครับนี่ครับดูชัดๆเลยครับใครยังไม่เคยเห็นตุ๊กแกครับดูชัดๆเลยครับนี่ครับจับให้ดูชัดๆแล้วครับดูลายมันครับดูขามันครับ
อืม ไปยกไอ้ใจมันอ่ะ
เหนียวมากครับขาตุ๊กแกตอนนี้ตัวอากำลังเต้นหาตุ๊กแกอยู่ตาไม่กลัวตุ๊กแกเหรอฮะ
สวัสดีครับ
กลัวไหม
สวัสดีครับ
กลัวเลยครับโมนี่ครับตาตุ๊กแกเออเหมือนตุ๊กแกผีเลยครับดูที่ใครไม่เคยเห็นลูกตาตุ๊กแกครับนี่ครับลูกตาตุ๊กแกครับ
ดูดูครับ
นี่ครับลูกตาตุ๊กแก
ไปเอาไปยกไว้มันไปยกไว้มัน
ใครอยากเห็นลูกตาตุ๊กแกบ้าง
ไปยกไว้มันเลยไปเอาไปยกไปปล่อยมัน
เออน่ากลัวครับตอนนี้เราจะไปแกล้งคนดูครับเราจะแกล้งคนดูครับ
ฮะ
แกล้งคนแกล้งคนแกล้งคนครับตอนนี้เราจะไปแกล้งคนครับคนนั้น
เฮ้ยไปยกใส่ถุงมือ
มีแต่คนกลัวครับตุ๊กแกออกจะน่ารักดีครับอีกคนหนึ่งมันมาอยู่นี่เลยครับ มาครับเออนี่ครับอีกคนหนึ่งครับเออเอาตุ๊กแกแกล้งมันครับไม่ใช่ของเล่นของเล่นนี่มันคือของเล่นซื้อมาเมื่อกี้เองซื้อมาจากบ้านเองเมื่อกี้น่ะเนาะตามให้กลัวดูจับจับดิจับหางมาดูดินี่ไงนี่ไงเปิดดิเปิดประตูดิเอาไปเปิดประตู
ฮะ
เอาเข้าไปเปิดประตูนี่ครับตอนนี้อาก็กำลังจะเปิดประตูหน้าตาเราจะโยนเข้าไปครับ มันไปไหนกันหมด มันหนีกันหมดแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยผมซื้อนมกินซื้อนมกิน
เอา ใครกล้าจับมา
ไม่
มา
อุ้ยจับตรงไหนอ่ะ
มา มา
เอาไปโยอยากจับบ้าง
ฮะ
ไปโยอยากจับบ้างเอาไปโยมันจับอยู่อยู่ตรงไหนได้
มา นี่
พี่จู
ไอ้อยากเอาไปปล่อยอ่ะ
ไม่
เลย
ไม่ไม่ใครอ่ะที่ไม่มีแฟนเหรอ
เมื่อกี้เกือบงับไข่พี่โจแล้ว
ฮะ
เฮ้ยพี่จูนะ
เอาไปโยกลงมาไปโยกไอ้จะจับมัน
เอ๊ะยายต้นหอมไงให้ยายต้นหอมออก
ไปโยกมา ไปโยก
ตอนนี้เราจะเอาตุ๊กแกไปแกล้งก่อนครับ
เอาไปโยกลงมา
ทึมทึมทึม ทึมทึม
พี่จูนะ
พี่โยพี่โย
ทึมทึม
เอาไปโยกไอ้เจ้าไอ้เจ้าจับมันหน่อย
ไม่เอายังไม่เอาไม่จะกระโดดใส่มึงไปเลย
ไปโยกจับมัน
ไปไปปล่อยเราจะเอาตุ๊กแกครับไปปล่อยนะครับตอนนี้
พ่อเอานมอะไรไหม
มันก็แมงเลยนะ
พ่อเอานมอะไรไหม
รัชมิวสีส้ม ตอนนี้เราก็จะเอาตุ๊กแกไปปล่อยนะครับ เพราะว่ามันร้องหนวกหูมากเลยตอนคืนเราต้องเอาไปปล่อย
ตักแก่ตักแก่มัน
ที่ไหนดี
เนี่ยไม่รู้ว่าใครเนี่ยไปยกไอ้ผมมันเลยมากเลย
ที่ไหนดี
โยพี่
นะ
เราต้องเอาไปปล่อยในรถนี่ดีกว่า
เอาไปโยก
นะพี่จูนะ มันจะเข้าไปในรถนะ
เอากระเตรดเอามาจับไว้ไม่ได้ให้เอาไว้กระเตรด
ไม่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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยว่าละบ้าง
อะไรตัว
เฮ้ย จะน้อง
ปล่อยที่ไหนดีครับมีคนกลัวเลย
เฮ้ยเดี๋ยวน้องหลุดออกมานะเอง
อายา
น้องหลุดออกมานะ
ถ้ามาป้านะ
ก็
รถแรกมันเยี่ยวพี่กันนี่ก็ได้เงินมา
ไปหลังบ้านดีกว่า
เอาไปโยกไอ้ยาจับ
พี่จูนะ
เฮ้ยอย่าเอาของไว้บ้าน เดี๋ยวมันยุ่งเดี๋ยวมันจะยุ่ง
เอาไปโยกอ่ะ
ไม่ได้อะไรก่อน
เอาไป
พ่อเองนะ
เอาไปเอาไป
อ่ะไม่จับพ่อรีบไปปล่อยมันนี้
พ่อจะไปปล่อยแล้ว ปล่อยแล้วครับตอนนี้แกล้งคนได้แล้ว
ปล่อยไปในป่าน่ะ ปล่อยไปหลังบ้านเลย
อย่าไปปล่อยหลัง